ก็เป็นซิงเกิลแรกที่ชื่อนายโอเคไหมที่เล่า
ครับ
เป็นยังไงบ้าง feedback
คือเหมือนเราทำโดยโดยไม่ได้มีความคาดหวังนะครับ เพราะว่ามันเอาจริงเราก็คิดว่าเพลงมันฟังยากอยู่
อืม
ไม่ได้ mass เลย แล้วก็เอาแต่ใจตัวเองมากๆครับ
อืม
แต่พอ feedback มันมาเราก็แปลกใจที่แบบเฮ้ยเออมีคน get เยอะเหมือนกันครับ
อืม
ก็คงเป็นเพราะว่าเดาว่าหลายองค์ประกอบคนหน้าเก่าใช่
อืม
sound ที่มันแบบว่า เราถ่ายทอดมาแบบไว้มันมันค่อนข้างแบบไปแตะความคนชอบเพลงญี่ปุ่นบาง
อ่า
อ่า
บางยุค
อ่
อ่าอ่า
บางยุคอะไรเงี้ย
า
อืม
ก็มีอะไรที่เขาคุ้นเคยบ้างแล้วก็มันก็ไม่ค่อยซ้ำกับที่ทุกวันนี้วงเขาทำกันอะไรเงี้ยก็ไม่ค่อยมีใครใช้
อืม
sound อะไรพวกนี้
อืม
บวกกับรู้สึกว่าเหมือนว่าไอ้คนนี้มันเป็นใครวะอะไรเงี้ย
อืม
อ๋อ
อืมอืม
ช่วงปล่อยนี่ผมแบบ
อืม
เตรียมหนีออกจากโซเชียลแล้ว
เตรียมปิดเฟซเตรียมปิดเฟซ
กลัวโดนเปรียบเทียบ <laughs> กลัวโดนเปรียบเทียบ
อ๋อเออว่า
อ๋อเป็นเรื่อง
ใช่
นะเออเราเรา
นั้น
ใช่ใช่
ลืมเรื่องนี้ได้ไงวะพี่เออ
ผมก็ผมก็กลัวมากพี่เพราะว่าเออแต่พอมันไม่เกิดขึ้นก็เลยรู้สึกแบบเออโล่งใจพี่ว่าเป็นเพราะอะไรครับ
เพราะว่า ผมเดานะผมขอผมตอบก่อนผมรู้สึกว่าพวกคุณทำงานใหม่กันออกมาได้อย่างดี
โอ้ขอบคุณพี่
แล้วก็ลงตัวแล้วมันก็เป็นอีกวงวงใหม่ไปเลยอ่ะซึ่งผมโน้ตไว้ด้วยเนี่ยสิ่งที่ผมได้ยินก็คือแบบผมรู้สึกผมฟังเพลงนี้แล้วมันแบบมันเพลินอ่ะ
อ
อ๋อ
มันดีมันเพลิน
ืม
ครับ
แต่พอเรามาฟังในความเพลินนั้นแม่งยากหาย
โอ้จริงเหรอพี่
เอาคุณยังนั่งแกะเพลงตัวเองอยู่เลย
ใช่ใช่พี่ยังแกะ